ข่าวประจำรายการวันนี้ ข่าวแรกมันหมิ่นเมหน่อย ผมก็ไม่แน่ใจว่า ทาง YouTube เขาจะให้โชว์หรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องที่โป๊เลยครับไม่ใช่ แต่ เป็นเรื่องที่ ชาวบ้านเนี่ย เขายากลำบากในการทำมาค้าขาย แล้วก็พยายามจะหาวิธีการ อาจจะเสี่ยงกฎหมายหน่อยแต่เพื่ออยู่รอด ท่านคงจำข่าวได้นะครับ น้องนั่นน้องนี่ไปขายอะไรอ่ะ ขายขนมโตเกียวแล้วก็ใส่เสื้อจะหลุดไม่หลุดจะหลุดไม่หลุด คนก็ไปดูใหญ่ กระทรวงวัฒนธรรมก็ไปปิดร้านเขา หาว่าอนาจาร หนุ่มๆก็ชอบไปมุงซื้อกัน ขายช้าไม่เป็นไรเพราะหนุ่มเขายืนดูแม่ค้าขายขนม แต่ข่าวที่จะดูนี่ข่าวโจ๊กๆหน่อยนะครับ เขาเอาอะไรอะผ้ากันเปื้อน แต่เขาทำเสียสวยเชียวผ้ากันเปื้อน แต่ผมดูแล้ว พอเอาผ้ากันเปื้อนมาใส่กับหน้าแม่ค้าแล้วมันไม่ใช่ครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> ผ้ากันเปื้อนสวยดีครับ พอมาใส่แล้วก็แกบอกว่า ตั้งแต่เอาผ้ากันชุดกันเปื้อนมาใส่แล้วนี่มันขายดีขึ้นครับ แต่ดู หน้าแม่ค้าแล้วก็ น่าจะไม่สอดคล้องกับผ้ากันเปื้อนเท่าไหร่นะ แล้วเขาเขียนบอกว่าจับฉันไม่ได้นะจ๊ะ ผ้ากันเปื้อนสุดเจ๋งใส่ปุ๊บขายดีปั๊บเลย อันนี้ก็เป็นข่าวโจ๊กๆมาให้ท่านดู แต่ว่ามันจะโจ๊กไม่ออกที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ คือ เขาก็ต้องเสี่ยงต่อกฎหมายแต่จริงๆเขาไม่ผิด เพื่อที่จะให้เกิด ลูกค้า เตะตาลูกค้า นะครับ เตะตาลูกค้า ดูใกล้ๆนะครับ เตะตาลูกค้าจะได้เข้ามาซื้อ ดูแป๊บนึกว่าใช่เปล่าครับไม่ใช่อะ <laughs> แต่เรื่องต่อไปนี้ที่จะคุยกับท่านเนี่ย เป็นความเสี่ยง เป็นความเสี่ยงที่มันควรจะเสี่ยงไหม ชาวบ้านเนี่ยเขาเสี่ยงเพื่อปากท้องของเขา แต่เขาไม่ผิดนะครับเขาใส่ผ้ากันเปื้อน แต่ท่านผู้นี้ เป็นประมุขแห่งรัฐ แต่ ไปทำในสิ่งที่เสี่ยงต่อความผิดกฎหมาย ถามว่าเพื่ออะไร ผมยังนึกไม่ออก ท่านฟังแล้ว ช่วยนึกหน่อยว่าเพื่ออะไร ช่วยหาคำตอบให้ท่านหน่อย นั่นคือรัชกาลที่10ครับ กำลังทำท้าทาย การกระทำผิดกฎหมายเยอรมัน เป็นเรื่องที่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่า เยอรมันเขาเคยตอบกระทู้ในสภาแล้วรัฐบาลเก่า ฝ่ายค้านเนี่ยคือพรรคกรีน เขาตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีต่างประเทศ ของพรรคคริสเตียนเดโมแครตที่เป็นรัฐบาลว่า รัชกาลที่10เนี่ยอยู่ที่อเมริกาแล้วสั่งงานเนี่ยเซ็นชื่อสั่งงานเนี่ย บนแผ่นดินอเมริกาเยอรมันเนี่ยผิดไหม รัฐมนตรีต่างประเทศบอกเขาบอกผิดแต่ไม่มีหลักฐาน อ้าว แต่วันนี้เขาเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะ คนที่เป็นฝ่ายค้านเคยตั้งกระทู้ถามเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วเขาก็จับตามากขึ้น แล้วทำไมยังมีการกระทำที่เสี่ยงอยู่อีก จากการเซ็นแต่งตั้ง เซ็นปลดย้าย ในเวลาที่เช็คข้อมูลได้ว่า ขณะนั้นเที่ยวบินเนี่ยบินไปอยู่ที่เยอรมันท่านอยู่ที่เยอรมันจะทำยังไง มีผู้ที่ใช้นาม ใน Facebook ซับแลก Channel เขาตั้งคำถามแล้วเอาหลักฐาน มายืนยัน ว่าวันที่ ในหลวงใช้อำนาจ เซ็นสั่ง ให้นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ นายตำรวจราชองครักษ์พิเศษ ซึ่งเป็นการลงนามเมื่อวันที่ 16 ธันวา 2564 ประกาศเมื่อวันที่24 ธันวาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ท่านอยู่ที่เยอรมัน แล้วคุณแอนดรูว์แมคเกเกอร์ ก็เอารายการเครื่องบิน บินไปเยอรมันวันที่เท่าไหร่แล้วบินกลับเมืองไทยวันไหนวันที่เดินทางกลับมาเมื่อวันที่28วันพระเจ้าตากสินนั่นน่ะ ดังนั้นไอ้วันที่เซ็นชื่อหนังสือเนี่ยอยู่ที่เยอรมัน ตามหลักฐานที่เขาเที่ยวบินกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะอ่าน ความเห็นของคุณแอนดูกับความเห็นของคุณ ใน Facebook นี่นะครับ ยุทธการกระตุกหนวดเสือเริ่มแล้ว พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์ได้กระทำการผิดต่อกฎหมายเยอรมัน อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้พระองค์ได้กระทำการสั่งการปลดนายตำรวจราชองครักษ์ พิเศษในวันที่16ขอโทษนะ16 ธันวา พุทธศักราช64และประกาศ พระ ราชโองการในวันที่24 ธันวา พุทธศักราช2564ในปีที่ผ่านมา การแต่งตั้งและปลด ถือเป็นเรื่องปกติของราชการนี้แต่มันจะไม่เกิดปัญหาใดๆเลยหากการแต่งตั้งและการปลดได้กระทำการสั่งในราชอาณาจักรไทย เพราะหนังสือคำสั่งการปลดพ้นสภาพของนายตำรวจองครักษ์ พิเศษในครั้งล่าสุดนี้ ได้กระทำการสั่งการในขณะที่พระองค์ทรงพำนักอยู่ที่ นะ ทรงพำนัก อยู่ที่ประเทศเยอรมัน และได้เสด็จกลับไทยใน งานวันพระเจ้าตากสินในวันที่ 28 ธันวา พุทธศักราช 2564 เอาเลยสิเขาจับกันอย่างนี้แล้วครับ นั่นหมายความว่าพระองค์ทรงใช้พระราชอำนาจการสั่งการในแผ่นดินของเยอรมัน ในการกระทำครั้งนี้ ทางการเยอรมันนี้ได้ออกมาเตือนหลายต่อหลายครั้ง และในรัฐบาลชุดก่อนของเยอรมัน ได้สรุปว่าเราไม่พบหลักฐานการกระทำผิดใดของกษัตริย์ไทย แต่ทางพรรคกรีนซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านในขณะนั้นไม่เชื่อข้อสรุปนี้ หลังจากที่พรรคกรีนได้เข้ามาเป็นพรรครัฐบาลในการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็ได้มีกระแสที่ว่ารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ นะครับนาง แอนนารีนา บาบอกซึ่งมีผลงานการปราบปรามเรื่องการใช้อำนาจโดยมิชอบในแผ่นดินเยอรมันได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่เปิดไฟเขียวให้กษัตริย์ไทยและเรื่องนี้จะต้องยุติลงได้แล้วนี่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามภายใต้กฎหมายเยอรมัน ครั้งนี้น่าจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ ว่ากษัตริย์ไทยได้กระทำการใช้พระราชอำนาจในแผ่นดินเยอรมัน เราก็มาดูกันนะครับว่ารัฐบาลชุดใหม่ของเยอรมันจะจัดการอย่างไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ ตกลงเขายืนยันนะครับ ว่า ลงนามวันที่ 16 ธันวา 2564 และประกาศในราชกิจจา วันที่ 24 64 อยู่ที่เยอรมัน 16 ธันวาถึง 24 ธันวาอยู่ที่เยอรมัน สุนัยยืนยันได้นะ ผมไม่ยืนยันนะผมไม่ได้ยืนยัน แต่ เขายืนคุณคนที่เสนอนี่เขาเสนออย่างนี้ ผมจึงมีสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง พระองค์ท่านอยู่เมืองไทยก็สุขสบายอยู่แล้ว ไม่ชอบอากาศร้อน ก็อยู่ในพระราชวังติดแอร์ อยากจะอยู่ข้างนอกตอนอากาศเย็นๆ ก็ขึ้น มีนี่ครับมีพระราชวังนี่ภูพิงราชนิเวศอยู่บนภูเขาก็แสนจะสุขสบาย ถามว่าท่านไปเสี่ยงกับกฎการผิดกฎหมายอย่างนี้เพื่ออะไร การเป็นประมุขแห่งรัฐ แล้วถูกจับตาถูกค้อนถูกขอดเรื่องกระทำผิดกฎหมายประเทศนั้นประเทศนี้โดยไม่มีความจำเป็นเลยเนี่ย ถามว่าเพื่ออะไร นี่ประเด็นที่หนึ่งนะ ทำสุ่มเสี่ยงไปทำไม ชาวบ้านเขาแต่งรูปโป๊เขาใส่ผ้ากันเปื้อนโป๊ เพราะเขาต้องทำเพื่อการตลาดเพื่อเขาหากิน เพราะเศรษฐกิจมันย่ำแย่ สาวๆสวยๆหุ่นดีๆ เมื่อก่อนเป็นโคโยตี้ มีรายได้ จากการจัดอีเวนต์รถ จัดขายรถงานแสดงโชว์เขาก็จ้างไป ตอนหลังไม่มีงานทำก็เลยมาแคะขนมครกขายทำขนมโตเกียวแล้วใส่ผ้าทำท่าจะหลุดก็ไปจับเขา คราวนี้แม่บ้านที่ผมเอามาให้ดูนี่ชาวบ้านนี่ เอาผ้ากันเปื้อน มาผูก อย่างนั้นล่ะเห็นหน้าเห็นใจ เขาต้องทำมาหากิน แต่อันนี้นี่ เราก็ยังนึกไม่ออกว่าพระองค์ท่านทำไปเพื่ออะไร ไปเสี่ยงทำไมกับเรื่องอย่างนี้ อันที่สองท่านบอกเอ้ยเราไม่ผิด เราไม่เสี่ยง หรือแม้ จะทำอะไรก็แล้วแต่ รัฐบาลเยอรมันเขาไม่กล้าทำอะไรแล้วก็แล้วกัน ไอ้อย่างนี้มันก็ยิ่งหนักนะถ้าใครคิดอย่างนั้นนะ ราชองครักษ์คิดอย่างนั้นก็ยิ่งหนัก พระองค์ท่านคิดก็ยิ่งไม่ถูกเรื่องหรอกครับ ฐานะของคนเป็นประมุขแห่งรัฐเนี่ย มันจะไปทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศไม่ได้ นะครับ ไม่ควรทำ ทีนี้คุณแอนดรูว์แมคเกเกอร์เนี่ย เขาก็บอก เที่ยวบินต่างๆท่านไปดูนะครับ แล้วเขาก็บอกรายละเอียด แต่เขาก็เป็นฝรั่งเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ยากก็พอแปลได้นี่ครับ ภาษาอังกฤษเขาก็เขียนรายละเอียดเยอะแยะ คุณแอนดรูว์แมคเกเกอร์เขาเกาะเที่ยว บินนะครับ เขาบอกว่า เขากำลังบินจากมิวนิกไปยังซูริก ด้วยเครื่องบิน737อย่างนั้นที่ผมให้ท่านดูเนี่ย737ส่วนตัวของเขาคือหมายถึงของร.10เนี่ยเขาใช้คำว่าเขา737เครื่องบินส่วนตัวของเขาหมายเลข HS HMK ซึ่งย่อมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและในขณะเดียวกันเครื่องบินลำหลักในฝูงบินของการบินไทย เครื่องบินโบอิ้ง777ว่างเปล่าที่มีหมายเลข HSTKY ได้บินขึ้นจากสุวรรณภูมิ ไปซูริกวันนี้ ที่เมืองซูริกวชิราลงกรณ์จะพบกับสุธิดา ซึ่งอาศัยอยู่แยกกับเขาในสวิตเซอร์แลนด์ และออกเดินทางด้วยเครื่องบินเที่ยวบินที่ HSTKY ในวันที่ 27 ธันวา เพื่อบินไปประเทศไทยเป็นไงครับ แสดงว่าวันที่ 26 ที่ประกาศนั่นน่ะ แสดงว่าวันที่ 24 ธันวานั่นน่ะ อยู่ที่เยอรมัน เพราะคุณแอนดรูบอกว่าวันที่ 27 ธันวาถึงจะบินกลับ นะครับ ออกจากสวิตเซอร์แลนด์ไปรับคุณนุ้ยที่นั่น วันที่ 27 ธันวาเพื่อบินมาประเทศไทยหมายเลขเที่ยวบินที่ TG 971 และกำหนดออกเดินทางจากซูริก เวลาบ่ายโมง 15 นาทีแต่นี่ไม่ใช่เที่ยวบินปกติ เป็นเที่ยวบินที่สงวนไว้สำหรับราชวงศ์เท่านั้นและอาจจะออกสายเพราะวชิราลงกรณ์มักจะสายเกือบตลอดเวลาสำหรับทุกสิ่ง วชิราลงกรณ์ชอบที่จะใช้ดอนเมืองมากกว่าสุวรรณภูมิในทุกวันนี้ เพราะกองทัพอากาศไทยได้สร้างพระราชวังขนาดเล็กที่สนามบิน และแม้แต่ทางจักรยาน เพื่อให้เที่ยวบินลงจอดที่ดอนเมือง ก็ไปถึงเวลา 6 โมงเช้า 16:10 น.ตามกำหนดเวลาในวันที่ 28 ธันวาเห็นไหมครับ แล้วตอนเย็นตอนค่ำ 28 ก็ เสด็จไปที่วงเวียนใหญ่ ดังนั้น ตามหลักฐาน ที่ผมนำเสนอให้ท่านดูตามที่เขาว่ามาเนี่ยนะ ผมไม่มาพิสูจน์หรอกนะ แต่เนี่ยหลักฐานคร่าวๆเนี่ยท่านอยู่ที่เยอรมันแล้วเซ็นปลด องครักษ์ราชองครักษ์ เวลา 8:10 น.เครื่องบินออกเดินทางจากดอนเมืองเพื่อบินกลับสุวรรณภูมิระยะสั้นๆที่ไร้ สาระเพื่อให้ เที่ยวบิน HSTKY สามารถกลับไปใช้ในเที่ยวบินปกติของการบินไทยได้ พอมาถึงที่ดอนเมืองตอนเช้าก็ ส่งท่านที่นั่นแล้วก็บินต่อเข้าสุวรรณภูมิไปทำงานต่อสายการบินไทยน่ะ เหตุผลหนึ่งที่สายการบินล้มละลายคือความจำเป็นในการรับรอง ในการรองรับพระราชประสงค์ที่แปลกประหลาดของกษัตริย์ วชิราลงกรณ์จะกลับเข้าร่วมพิธีวัน ตากสิน ในวันที่ 28 ธันวาคม เขาเกลียดการใช้เวลาในประเทศไทยและมักจะบินกลับไปเยอรมันทันทีหลังจากนั้น แต่ สุธิดา ในเหตุการณ์ครั้งนี้สุธิดาต้องการจะมารักษาพยาบาล และพระมหากษัตริย์ทรงเป็นห่วงรัฐมนตรีต่างประเทศ ทรงเป็นห่วง รัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมันคนใหม่ แอนนารีนาแบ็กบอกแห่งพรรคกรีน ใช้แนวการตรวจเข้มงวดขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เขา ตัดสินสั่งการในแผ่นดินเยอรมันจึงยังไม่มีการจัดเที่ยวบินขากลับขณะนี้ แต่ว่าหลักฐาน ที่มันออกมานะครับ ในประกาศราชกิจจานุเบกษา ที่ผมบอกท่านไปแล้วเนี่ย อันนี้แหละครับ เมื่อวันที่ 24 ธันวาที่ประกาศเนี่ยอยู่ที่เยอรมันแน่นอนไหม ถ้าดูอย่างนี้จากหลักฐานตรงนี้ใช่เลยนะ แต่จริงๆจะเป็นยังไง สำนักพระราชวัง ควรจะแจ้งข่าว ว่าวันที่เซ็นชื่อ คือวันที่ 16 ธันวากับ 24 ธันวานั้นอยู่ที่ประเทศไทยก็โต้แย้งซะสิครับเพราะผมไม่รู้อันนี้จากข้อมูลที่คนที่ใช้ชื่อสับแหลก กับข้อมูลของคุณแอนดรูว์แมคเกเกอร์พูดถึงเรื่องเที่ยวบิน วันที่ 16 ธันวาที่ลงนามและวันประกาศวันที่ 24 ธันวานั้นอยู่ที่เยอรมัน ถ้าดูตามนี้นะครับเอาละ